ที่ที่บ้านผมก็ทำนามันก็ไม่ดกแบบนี้เลยนะแต่ของสุดาฟาร์มนี่ดกมากเลยข้าวผมผ่านไปทุกวันเห็นดกจริงๆเลย
สุดาฟาร์มเป็นตัวอย่างเกษตรคนรุ่นใหม่
ดก นี่ดูนะครับสามหนึ่งพันสามร้อยกิโลไม่อยู่หรอกครับขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ได้มีโอกาสทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับเหยียบทุบนะครับตอซังและก็ฟางนะครับ เพื่อต่อยอดให้เป็นปุ๋ยในที่นาอินทรีย์นะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับข้างหลังผมนี่นะครับการทำนา ให้ต่อเนื่องนะครับ จากนาปรังที่ผ่านมานะครับ วิธีการของเรานะครับ เราจะ ใช้วิธีการ เหยียบทุบนะครับ ตอซังและก็ฟางนะครับ เพื่อต่อยอดให้เป็นปุ๋ยในที่นาอินทรีย์นะครับพี่น้อง ก็เป็นการทำนาที่แปลกใหม่และข้อสำคัญเราได้ทำนาก่อนเพื่อน เนื่องจากว่าเรามี พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ดูดน้ำจากบาดาล มาทำนานะครับนี่พี่น้องนะครับ เราทำนาเสร็จแล้วนะครับแปลงหนึ่ง นะครับพี่น้องแปลงนี้นะครับที่ผมเคยนำเสนอเราใช้พันธุ์กขสี่สิบสาม นะครับพี่น้อง ส่วนแปลงแรกเราใช้ พันธุ์กขเจ็ดสิบเก้าอันนี้ทำการเกี่ยวด้วยมือนะครับ รวมทั้งแปลงเล็กและแปลงตรงกลางเราได้ สี่จุดสอง ตัน นะครับพี่น้อง แต่คลิปนี้ผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูว่า ตอซังเศษฟางนะครับหายไปเลยนะครับพี่น้องใช้วิธีการนี้ นี่แหละครับพี่น้อง เครื่องสับฟางนะครับ แล้วก็ปราบที่ไปพร้อมๆกันนะครับ รถวิ่ง ประมาณสามรอบ ก็เป็นที่นาของสุดาฟาร์มนะครับเราทำนา เน้น เศษฟาง ตอซังจะไม่เผานะครับ ก็เป็นเศษฟางและเศษตอซังจากการทำนาปรังที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง ซึ่งปัญหาที่ผ่านมาในการทำนาปรัง นะครับ มันจะสูงตรงกลาง นะครับสูงทีนี้ก็ ใช้รถ เสมอหรือไม่เสมอให้ดูระดับน้ำเป็นหลัก นะครับเราจะเหยียบแล้วก็สับ พร้อมกับ ดัน ที่นาตรงไหนสูงเราก็ดันเพื่อให้เห็นน้ำโผล่ขึ้นมานะครับก็ได้ที่นาเรียบแบบนี้แล้วพี่น้องคอยติดตามและเราก็จะทำให้ต่อเนื่องเลย นะครับพี่น้องครับ เราจะไม่สนฤดูกาล จะไม่รอวิธีการใดๆนะครับหาว่าที่นาพร้อม ก็จะลุยเลยนะครับเพราะว่าเราได้ที่นาเรียบแล้ว นี่แหละครับตามเป้าหมายที่ผมเคยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าปัญหาจากการทำนาปรังที่ผ่านมาตรงกลางนะครับ ยังเป็นเนินอยู่นะครับตอนนี้หายแล้วเนินนะครับพี่น้อง หากว่าอยู่ในระดับนี้ก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หากว่าปล่อยน้ำลงไปเป็นลักษณะนี้ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็มีแอ่งบ้างลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำก็จะซึมหากว่าฝนไม่ตกนะครับภายในสองวันก็จะหาย นี่แหละครับพี่น้อง การทำนา ให้มันเรียบพี่น้องดูนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับตอซังเศษฟาง นี่แหละครับ ไม่มีเลย นี่แหละครับ ซึ่งบางท่านคอมเมนต์มาว่า ทำยาก ทำไม่ได้นี่แหละครับทำให้พี่น้องได้ดูแล้ว นะครับว่าการกำจัดเศษตอซังเศษฟางโดยที่ไม่เผา นะครับเราใช้วิธีการ ไถ เหยียบเราใช้วิธีการเหยียบนะครับ ทั้งไถด้วยทั้งดันด้วยนะครับเพราะว่าที่นาเรายังมีปัญหา นี่แหละครับก็เลยนำเสนอผลงานให้พี่น้องได้ดูนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็การกำจัด ตอซังและเศษฟางโดยไม่ต้องเผาใช้วิธีการนี้นะครับได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ สวัสดีครับ